สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับช่องสาวสก๊อยกับป้าตาล วันนี้เปิดตัวโดยการนั่งอะไรนะสองล้อสองล้อ
เดี๋ยวเราจะยกล้อโซ
บาย ไปดีมาก
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสองสาวสก๊อยกับป้าตาล วันนี้เราจะไปไหน
จะไป ล่องเรือ
เราจะไปล่องเรือกันเนาะน้องตาไปส่ง
ไปส่งหน้าปากซอย เพราะว่ารถมันติดมาก
เอาต้องนั่งมอเตอร์ไซค์เอา ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้ออาจจะเปิดคลิปแปลกๆเนี่ยเนาะ <laughs> น้องตามาส่งนะปากซอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ย่างล่อกับเจตาน เอาล่อพี่บีเนาะ ล่อพี่บี พี่บีกับ เป็นพี่ที่ว่าพ่อแม่เคยคุ้นๆอยู่แล้วเนาะ
ขับรถมา
อ๋อเรารอตรงนี้เหรอ
อ๋อ
พี่บีก็เคยถ่ายคลิปเคยกลับบ้านสาวสก๊อยเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเสียงจะดังแน่เพราะว่า
เบียดเข้ามาหน่อย เบียดเข้ามาหน่อย
ถ่ายคลิปอยู่ถนนเนาะ เอ๊ะพี่บีมาเลย ขึ้นฝั่งนู้นนะคะ
นี่ฝั่งนี้ก็ได้ เอาฝั่งนี้
พี่สวัสดีค่ะ
ทางนี้ค่ะ
โอเค
เป็นครั้งแรกของสาวสก๊อยพ่อแม่พี่น้องที่ว่าสิได้ลงเรือเนาะ เห็นแต่ YouTube แบบน้องอันน้องปีใหม่ที่ว่าเข้าเจ้า มาล่องเรือสาวสก๊อยครั้งแรก
อ๋อเขามากันแล้วเหรอ
เขาเคยมากันแล้วค่ะ อันนี้เข้ามาแนะนำยังวะ <laughs>
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญไม่ใช่
นี่เข้า รอไฟเขียวข้ามไปฝั่งนู้น
เราไฟเขียว
ไฟเขียวข้ามได้
กระเซ้าใหญ่แฮง
ฮะ
แต่อย่าขี้
โอ้
เด็กยังคะเด็กกระเซ้า
กระเช้าชิงช้าสวรรค์
สิงช้าสิงสาสิงช้าสวรรค์แต่อย่าขี้เนาะใหญ่แห้งอะดิ สรุปแม่ก็พาหนูเดินวงไปวงมาเราจะเจอเขาไหมเนี่ย
อันนี้โกดังหก โกดังหกจะเข้าห้องน้ำเหรอ
เราจะเจอเขาไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้กัน
ก็อยากเข้าห้องน้ำอยู่นะ
แต่ถ้าทนไหวก็ไปเข้าในเรือก็ได้
ได้
อันนี้8เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์
นี่พ่อแม่พี่น้องเอามาขึ้นเรืออยู่ เอเชียทิก
คนเยอะคนมารอ
คนเยอะเนาะนักท่องเที่ยวได้เนาะ
วันนี้มีจุดประทัด
วันนี้มีหยังนะ
จุดประทัด
มีจุดประทัดโอ้เราจะได้เห็นจุดประทัด
เป็นวันแรกด้วย เราน่าจะได้ดูบนเรือพอดีอะนะ
ไม่ใช่หนูถ่ายไปแล้ว อะไรนะ
อืม
การ์ดเต็ม แบบถ่ายเยอะนะพอถ่ายเยอะเก็บภาพบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> อ่า
สาวสกอยบ่ได้ลงคลิปโดน เพิ่งจะได้ลงคลิปไอ้ยังคลิปที่หนูลงไปล่าสุดเนี่ยนะ
อ่า
ก็บ่มีคนเบิ่งซ้ำเพราะว่าสาวสกอยอ่ะ มันไปเปิดเป็นไอ้นั่นหนูว่าสิแบบว่าลงเป็นส่วนตัวก่อนสุดท้ายเดี๋ยวหนูเผยแผ่ไปเลยนะบ่ทันได้เตรียมอิหยังลงซ้ำมันก็เลยกลายเป็นว่าลงไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า อ่า
ก็เลยกลายเป็นบ่มีคนเบิ่งคลิปนะคนเบิ่งหน่อยแต่ว่าสาวสกอยบ่ได้ลบคลิปดอกเนาะก็สิบ้าไปหันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปอย่างนี้ก็ได้ไปอย่างนี้ก็ได้
ทางนี้วะ
ของเราไปที่โกดัง7
อ๋อโอ้มันแบบเป็นโซนไผโซนมันบ่พี่ขึ้น
ใช่ใช่
ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราพาไปขึ้นเรือกัน
ของกินเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะไปทางนี้ดีกว่าทางนู้นคนเยอะ โอเค
เรืออีหยังแม่อันนี้คือใหญ่แท้
นะ อันนี้เรือ
เรืออะไร
ที่เป็นร้านอาหาร นั่งนั่งกินชมวิวแต่ว่าไม่เรือไม่แล่นนะเนี้ยเขาจะจอดอยู่กับที่
อ๋อ โหใหญ่เนาะ
อันนี้ น่าจะรอขึ้นเรือ
เรือใบใช่ไหมถ้าเราเอาแผ่นลงมานี่เป็นเรือไวเนอะ เออ
อันนี้คนเยอะเพราะเขารอขึ้นเรือ
อ๋อ
ปล่อยมองหาเจ๊อิ่มนะ
โอ้ โอ้สิตำกันนะโอ้คนหลายดีพ่อพี่น้องเอ้ย สิหากันบ่เจอได้ ว้าเรืออีหยังคือใหญ่แท้ เนี่ยเขาหากันบ่เจอบัดนี้
อ๋อนู่นไงนู่นไงนู่นไง
กว่าจะเจอกันพ่อแม่พี่น้องโอ้คนยังกระเดียกกันเลาะ ติดเลยก็ได้ นี่พ่อแม่พี่น้องได้ตัวมาแล้วเนาะ เราจะไปขึ้นเรือกัน
มา
วิติดอย่างนี้เลยเหรอแม่
เออ
ติดเลยเหรอ ครั้งแรกของสาวสกอยจะไปขึ้นเรือ แต่หอดเวลาแล้ววะนี่ใกล้แล้ววะ
ใกล้แล้ว
โอ้ติด
เดี๋ยวเขาไม่รู้
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังจะพาพวกท่านไปขึ้นเรือนะ อ่ะ อันนี้พาขึ้นเรือฝั่งด้านนู้นเป็นวิวทางที่เราจะไป หัวเรือผ่านไปทางนู้น สะพานพระราม8อีกสักครู่นะคะเดี๋ยวนี้
ก็สัมภาษณ์มาสมมติขึ้นเรือครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ขึ้นเรือครั้งแรกเป็นไงตอนนี้อากาศมันร้อนอยู่ Royal Princess Cruise ไป
อ๋อเรืองามแห้งพ่อแม่พี่น้อง
มันสามชั้น
ครั้งแรกเออ รู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะบ่เคยมา
เป็นเรือสามชั้น
เป็นสามชั้นวะพี่
ใช่
โอ้สามชั้น
ถ้าชั้นหนึ่ง
เอาบ่ได้นั่งชั้นบนบ่
มาได้ดาดฟ้าเต็มจ้า รีบเดินจากห้องน้ำพี่รอห้องน้ำ
ละฟ้าเต็มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้สั่นบนจับ
ไม่ได้นั่งข้างล่างก็โอเคแล้ว
ไม่ได้นั่งข้างล่างนะ
ใกล้น้ำเกินไป
มันก็จะเห็นน้ำซัด
แล้วนั่งข้างล่างกันเป็นยังไง จะเห็นน้ำ
ซัดเดี๋ยวเราลงมาดูได้ โอเค อันนี้เรามา Royal Princess
อ๋อ นักท่องเที่ยวกันหลายหลาย
จากชีวิตคิดว่า
หลายแฮง แบบแน่นเลยแอดเลย พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ขึ้นเรือเลยเนาะ เรือกำลังสิออกเขาเจ้าเก็บ เจ้าหน้าที่เพิ่นเก็บเลยเนาะ อุ้ยเอาเลย โอ้ตื่นเต้นอ่ะ เรือนั้นสวย นี่เรือออกแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นะเป็นของเมียไม่ใช่ของ
นี่เรือไปแล้วที่ได้บ่ได้ อยู่ข้างบน พ่อแม่พี่น้องค่ะอยู่ข้างบนนี่นะจะเห็นวิวสวย
ไม่พอ
อ๋อขึ้นได้เหรอคะ
เดี๋ยวก็จะมีจุดพลุ
อ๋อเราขึ้นไปดูข้างบน
500
โอ้เดี๋ยวเขาจะสิจุดพลุเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขาจะสิขึ้นไปเบิ่งอยู่ข้างบนเวลาเพิ่นจุดพลุ อาจจะเสียงดังในเด้อพ่อพี่น้องเดี๋ยวสาวสก๊อยสิพยายามเบาดังๆเนาะ นี่เรือออกแล้ว เป็นแบบเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะพ่อพี่น้อง จะได้ก็สัมผัสนะ
สวยเนี่ยต้องไปถ่ายตอนที่มันยังไม่หมด
ไปค่ะ
เดี๋ยวไปรีบไปถ่ายฝั่งนู้นก่อน
แป๊บนึง ครั้งแรกมาดูว่าครั้งที่เท่าไหร่
เพิ่งมาครั้งแรกเคยแต่ขี่รถผ่าน
อ๋อ ไปกับครั้งแรกกัน ครั้งแรกกัน
กับข้าวมันจะวนหลายรอบ
เคยเห็นแต่เขาเจ้ารีวิวเนาะเคยเห็นแต่ว่ายูทูบของอื่นๆเข้ามาเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะพี่เนาะ
ตอนแรกว่าสิบ่มาคิดว่ายังเมา อะไรก็บ่มาคนหลาย
เออข่อยก็ยังเดี๋ยวข่อยยังอยากเมาอยู่เลย
มันจะต้องไม่อย่างนี้สิ
แต่ แต่มันก็ออกนิ่มๆเนาะหรือว่ามันจะได้มีคืนบ่ได้จังได
บ่ได้ไปเร็ว
อ๋อจะได้ไปเร็ว เขาเปิดของแม่
ใช่
เป็นบุฟเฟ่ต์เราพาไปกินอะไรเลยทำให้เป็นไม่รู้จัก
ไปเดี๋ยว
โอเคไป
เอาผักเอาสลัด
บอกมีแต่หมูกูไม่บริการเขาบอกเอาสลัดโอเค
บริการใคร
บริการมัน
เดี๋ยวให้พี่ตูนเราเอาอาหารนะ รีวิวอาหารในเรือ
ค่ะรีวิวอาหารนะจ๊ะ
ไม่เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูว่านี่นะ ว่ามีอะไรบ้าง โดนหัวกระตือ
โอเค มันอาจจะถ่ายลำบากเพราะว่าคนร้ายเองคนเอง
เพื่อสิต่อคิวได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ต่อได้ก็เอามาเยอะๆจ่ายตังค์กันแล้ว
อะไรเดี๋ยวของชอบเหรอ
ฮะ
อันนี้นี่ของชอบเหรอคะ
ก็ไม่รู้จะตักอะไร
ไม่รู้จะตักอะไร นี่พี่น้อง ได้อะไรมา
กิมจิ
กิมจิ
ต้มผัก
อาหารญี่ปุ่น
ต้มผักเกาหลี
เราจะพักเกาหลีของเกาหลี
เอาแบบนั้นอีกแก้วหนึ่งแบบนี้
โอ้ครั้งแรกเลยพ่อพี่น้องได้กินเขาในเรือ เรือก็ออกไปเลย
บีสั่งแต่ว่าบีสั่งให้เจ๊อีกแก้วหนึ่ง
เดี๋ยว สิพาพ่อพี่น้องขึ้นไปสั่นข้างบนเนาะ บาสิมันบาสิงามสันใดบ้าง งามมาแล้วขึ้นไปข้างบนเนาะมันจะเห็นวิวได้มันจะเห็นวิวเลยพี่น้อง
นู่นคนสั่งที่ไหน
เดี๋ยวสาวสก๊อยขอตัวกินอาหารกันเด้อ
อย่าบอกว่ามาซ้ำอีก
นี่คือยังนี่พี่
ฮะ
นี่เขาเรียกอะไร
น่าจะเป็นไก่ ต้มน้ำปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไก่ต้มน้ำปลา
เดินไปเรื่อยๆอันนี้ไป
อันนี้แม่จะกิน
แม่ดูกล้อง
ให้คนมันซาก่อนแล้วก็ค่อยไปหา
ไม่อยากใช้
เป็นไง
อร่อย
อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์
อะไรไก่อะเหรอ
อร่อย เดี๋ยวจะชิมได้หลายอย่าง อันนี้เขาเรียกอะไร
น่าจะเป็นสลัด
เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ
ไปเฉพาะกลุ่ม
คลิปรีวิวอาหารพ่อแม่พี่น้อง
แต่ วิวของวัดที่สวยๆมันอยู่ฝั่งด้านนู้น
นี่จะได้แซ่บๆแล้วที่
บิวสั่งให้เจ๊ไม่มีเหล้า จะกินไม่กินโอเคมันไม่มีเหล้า
ฮะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว
เก็บตังค์ที่นี่ ไม่ได้เจ๊ ก็ใช่ไงตรงนั้นหนึ่งแล้วก็นี่หนึ่ง
ขออนุญาตใส่มือ
เดี๋ยวอันนี้ใส่ เหล้าเบียร์หรือเปล่า
น่าอร่อยน่าแซ่บ
ใครสั่ง
กับข้าวเขาก็มีหลายอย่างแต่ว่าเราทยอยตักมาชิม
เมื่อกี้เราสั่งเพิ่มไง
ๆพี่น้องเราจะไปขอตัวกินน้องเขาก่อนกินเขา
เออ
กินเขาว่าแบบ โอเค บรรยายแล้วดิ
บรรยายแนวไหนเนาะบัด
มันตีเนี่ยมันตีคู่นี่
ขอสัมภาษณ์หน่อย อาการเป็นยังไงในการขึ้นเรือ
โอเคดี แต่ว่า วันหลังไปที่อื่นดีกว่า ตัดออกตัดออกตัดออกเขาจะเอาไปลง YouTube
ตัวนี้มีแต่สาวๆเนาะ แต่สาวๆสวยๆน่ารัก โต๊ะนี้เป็นโต๊ะผู้ใหญ่เนาะ อันนี้เป็นสันบนของเรือเนาะ มีขนมอย่างครบเลย สมบัติบุฟเฟ่ต์เนาะบุฟเฟ่ต์ทุกอย่าง แต่ว่าซาสก็จะถ่ายบ่ได้เพื่อนพี่น้องเพราะว่ามันมีเพลงเนาะอย่าติดลิขสิทธิ์
โน่นเรือลำข้างๆเรา เทียบท่า
ป๊าดเอาขึ้นมาสั่นบนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรือสองลำเคียงกันเขาเจ้ามาล่อเอา ลูกค้าเนาะ อ๋องามแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จุดพลุงามแฮงพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ
โน่นโน่นไปขึ้นสวย ไอ้คนรำก็รำไป ตามมาใกล้ๆ มองสมบัติมา
ไม่ทันแล้วตรงนี้แหละ มีที่วางของ
โอ้อันนี้สวย ได้ดูกับแฟนก็ตอนนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ เออไอ้ดอกนี้สวยนะ อย่างกับปลาเลย ลูกออสเว้ย
พี่น้องตอนนี้เขาก็ลงจากเรือได้สาวสก๊อยบ่ค่อยได้ถ่ายหยังหลายซ้ำเพราะว่า
มีเสียงเพลง
มันมีเสียงเพลงเนาะอย่าติดลิขสิทธิ์ ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย ครั้งแรกสาวสก๊อยได้มานั่งเรือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนก็จะเยอะนิดนึง
คนหลายหลายโอ้ เนาะโอ้เขาจะเปิดเพลงเดี๋ยวเข้าไปก่อน ลงจากเรือก็จะได้เดินทางกลับ
อะ
ขึ้นหาคนละจักบาท
อันนั้นน่าจะคนละ500หรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
500เหรอโอ้ก็แพงอยู่นะ
นู่นนู่นพี่บี้อยู่นู่น เขาไปยืนแอคเนี่ย
อ้าวพี่บีอยู่นู่น
สอง สองแม่ลูก
เขาก็จะได้แยกทางกันได้เนาะกับพี่ๆที่เรามานำกันเนาะ
อ่าใช่
เนาะมาแต่คนผิดโอ้เป็น10กว่าเนาะ
10 กว่าคน
เขาเจ้าก็มารถ คันไผคันมันก็สิได้เมื่อรถคันไผคันมันแล้วบัดนี้
จ้ะคันใครคันมัน
นู่นนู่น
คันไผคันมัน
อ่ะอันนี้เป็นชิงช้าที่สูงที่สุดในประเทศไทย นะชิงช้าตัวนี้สูงที่สุด
อ๋อ
ในประเทศไทย แล้วก็ถ้ามาที่นี่ก็จะมีอาหารทั้งมุสลิมไทยพุทธแล้วก็จะเป็นอะไรมั่งนะ จีน สเต็กอะไรอย่างนี้ก็มีหมดแหละ แล้วก็ใครที่ชอบดื่มก็มานี่ได้ แล้วก็จะมีของเล่น ของเล่นย้อนยุค ม้าหมุนไปดูม้าหมุน แล้วก็บ้านผีสิงอยู่ข้างหน้า
จ้ะ บ้านผีสิง
ไปเจ๊
บ๊ายบายเจอใหม่เจอกันใหม่คราวหน้า <laughs> ถ้ามีโอกาส
จะไม่รู้หรอ ลืมว่ามีไอเดียมาด้วย
อันน่ะโอ้หมามุน
เนี่ย
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟอุ้ยตะนาหักเนาะตะออแต่แอะ
กาแฟค็อกเทล
น่ารัก
ร้านกาแฟ
น่ารักไฮโซ
มาเรามาดูว่าเมนูของเขามีอะไรบ้าง ลองดู เพื่อ จ้าสักครู่จ้ะขอดูก่อน อ๋อส่วนมากจะเป็นพวกแนวอาหารฝรั่ง
โอ้โหมีแต่ภาษาปากีสปูหนูกับคนอ่านภาษาปากีสเก่งสั
อ่าฮะ ใช่ พี่ยอมตั้งแต่ขาหมูแล้วโอเค โอเค จ้า
อุ้ยสวย
อ่ะ แล้วเสร็จก็
คนขายก็น่ารัก
ตรงนี้ จะเป็นย้อนยุค ย้อนยุคคือ ส่วนมากแล้วม้าหมุนจะเป็นของเด็กเล่นแต่ที่นี่ก็ทำสำหรับผู้ใหญ่เล่น
เนาะเออหนูก็อยากเด่นอยู่ได้นี่แพงวะนี่พี่
เออ ไม่แพงอันนี้ไม่แพง
ไม่แพงอ๋อ
ม้าหมุนตัวนี้ไม่แพงมัน โอเค ย้อนยุคไงสมัยเด็กอ่ะเราไม่ได้ไปในงานวัดไงไม่ได้เล่นเออ
จ้า เนาะหนูก็บ่เคยเด่น
นั่นน่ะถ้าจะขึ้นก็อยากจะขึ้นอะไรนะ ฟักทองมีไหมฟักทอง
เฮ้ยมีเด็กน้อยเด่น
เขาไม่มีมีแต่ม้า
เออกูก็รอแต่ช้างกับซุปเปอร์แมนอ่ะ
ม้า ม้ากับช้าง
อีหยังสัตว์ตัวนี้สีเขียวๆนี่
บ้าน
อ๋อบ้านผีสิงเด้
นั่นแหละเขากำลังปีนขึ้นตึก
เขากำลังปีนเด้
อ่าฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปถามดูก่อนว่าราคาของม้าหมุนมันเท่าไหร่ เออลองมาเนี่ยเราจะอยากจะรู้ใช่ไหมโอเค ม้า ตัวเอง อ๋อคนละ150นี่ทั้งไทยทั้งต่างชาติก็ราคาเดียวกันใช้เวลากี่นาที5 นาที5 นาทีในราคา 150 บาททั้งต่างชาติและก็ไทย
โอ้ ย 5 นาที
โอเค
<laughs> แป๊บเดียว
คือใครจะตามรอยมาก็มาถ้าใครมากรุงเทพ
สาวสก้อย
ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งของการท่องเที่ยว
เขาลงมารับแล้วเออ
อ่ะ อันนี้ผี ปีนบ้านนะผีปีนบ้านต้องไปดูฝั่งด้านหน้าหน่อยถึงจะเห็นหน้ามัน
จ้ะ
โอเค
โอ้อันนี้บ้านผีสิง
ปีนขึ้นแล้วก็การนั่งจะเป็นรถนะไม่ต้องเดินเราจะนั่งเป็นรถ
โอ้น่าเนาะ
ใช่คนละนั่งคันละ2
รถ
คน
ได้สองคนเนาะไม่กลัวเท่าไหร่เนาะแม่นี่ถ้านั่งสองคนไม่กลัวเท่าไหร่
ใช่อันนี้ มันไม่มีอะไรหรอกแต่มันจะมีแบบทำให้ตกใจเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นั่นแหละไม่ต้องเดินเขาจะพาเราหมุนไปเรื่อยๆ
จ้า โอ้อันนี้น่าสนุกนะ
ก็เดี๋ยวลองดูราคาเรามาดูราคา 300 บาท
อ๋อเนี่ย ราคา300 บาท อ๋อ เนี่ยพิซซ่านี่แหละใหญ่อันนี้ ตัวไปน้อง อู้อยากขึ้นเด้
แต่ไฮไลท์ของที่นี่นะก่อย ไฮไลท์เลยถ้ามาที่นี่แล้วจะต้องมาชิงช้าชิงช้านี่จะสูงที่สุดในประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นของนอกที่เขาเช่ามานี่ด้วย
จ้า
เป็นชิงช้าติดแอร์ไม่รู้สึกอะไรเลย
ชิงช้า จ้า ว่าจะรอดชิงช้าที่สูงที่สุดใน ประเทศไทยรอบละ500
มันขึ้นราคาเมื่อก่อน300
ตรงนี้ไม่มีเพลง
หออะไรตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
โชว์ก็อันนี้จะ
หอนาฬิกา
หอนาฬิกา
สยามแฟนตาซี
แล้วก็มันจะมีโชว์แต่ต้องซื้อบัตรไปต่างหาก
ใกล้สิอันนี้แล้วเนาะ
ใช่อันนี้มันใกล้คริสต์มาส
ใกล้สิคริสต์มาสบ่
ใช่มันต้องจัดธีมคริสต์มาส
25
ซันตาคลอสก็มา สึนามิก็มา28
ตอนนี้เราก็เลยเดินทางกลับบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ล่องเรือม่วนม่วน
เนี่ยมันจะมีนี่
7สิ่งมหัศจรรย์ของเอเชียที
อันนี้คือตำนานของอาเซียนทีกนะตำนานของเขาตำนานก็
ในแต่ละปีพศ
ให้มาดูตรงนี้อันนี้7สิ่งมหัศจรรย์ของเอเชียทีกจะมีอะไรมั่ง
3 4 4 2
เนี่ยความสำคัญของมันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยอันนี้คือโบราณ
จ้ะ
นะถ้าอยากจะเรียนรู้ถ้าอยากจะรู้อะไรมันจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
จ้ะ ไป
ประวัติ
ที่ระบาประวัติของเอเชียทิก
เรา แต่ไม่มีราคาไม่มีค่าเข้าประตูนะมาเที่ยวได้สบายๆ
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยเนาะพี่เนาะ
ถ้าใครมากรุงเทพต้องมาที่นี่ด้วย
จ้ะมันเป็นแบบจุดที่แบบนักท่องเที่ยวเขาจะมา
ลองดูหน้าตานักท่องเที่ยวแต่ที่อยู่ข้างทางแต่ละคนคือมาจากหลายสัญชาติเหลือเกิน
เอ้า แล้ว จะ มาจากแบบหลายประเทศแห่งหลายสัญชาติแห่งดีพ่อแม่พี่น้อง
แมนจะมีทั้งแขกมีทั้งจีนอินโดนีเซียมาเลเซีย ครบ บังกลา
ขึ้นเรือครั้งแรก <laughs> เห็นแต่น้องๆน้องอันน้องปีใหม่เนาะเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้ารีวิวสาวสก๊อยกับเพิ่งได้มาครั้งแรกเนาะถึงจะมาสาแต่ก็มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้
มาแล้วยังดีกว่าไม่มา
<laughs> จบคลิปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้ว
มานะแต่ช้าหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๊อยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสก๊อยแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้
อย่าลืม กด Subscribe
<laughs> กด Subscribe ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมไปกด Subscribe